โอ้วัน วันนี้นี่วันเดียวตัวยาวกว่านั้นอีกเลยนะ แต่มันแต่ว่าอีกเดียวนี่ เมื่อวานนิดนึง เออวะ เมื่อวานนิดเดียวเองวันนี้ยาวยาวที่โตเร็ว นี่วันนี้ยาวเลยนะเมื่อวานนิดเดียวเอง สักสองวันนี้โตเออนี่แล้วนี่สวยมากเลย โอ้ต้องปลูกบัวตะกลางเลยผม ต้องปลูกต้องปลูกแล้วต้องปลูกแล้ว แบบนี้สวยมาก นี่ โอ้โห สวยจริง เอานี่นี่ฟักตอนนั้นลูกได้แล้วฟักลูกลูกลูกฟักเลย ลูกนี่ลูกลูกลูกฟักได้แล้ว นี่ลูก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 ฟักแฟงเหรอ
อันตัว
ไม่นี่ฟักฟักฟักเลย
อ๋ออันที่ปลา
ขี้ปลาแล้ว
โรคยานวันนั้นมันไปขึ้นถึงลูกขึ้นโรคคุ้มดาแล้วเป็นการเราเป็นลูกแล้ว
หายปลูกนิดเดียวนี่นะ
เออ
ปลูกนิดปลูกไม่เยอะปลูกนิดเดียวแต่เราเราดูเราดูแลดี ครับปลูกนิดเดียวเราดูแลดีขายเองหมดเลย ทำง่ายๆนี่ พวกนี้นี่เม็ดเม็ดเม็ดซื้อมาใช่ไหม
เม็ดซื้อ
เม็ดซื้อซื้อเมล็ดมา
เดี๋ยวนี้ยุงนิดแล้ว
วะ นี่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 ร่วงแล้วนี่เอ๋มันด้วยแล้ว
อันซื้อวันนั้นไม่รู้
ซื้อแล้ว นี่เม็ดซื้อมาได้วันนี้นะ
เออ
ด้วยด้วยจริง
ซื้อมาตรงตรง
ตรงตรง
แล้ว
โอ้กินเยอะแล้วนี่เก็บหลายรอบแล้วพาไปผัดตอนนั้นอร่อยมากเลยนี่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 สวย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 งาม จริงนะ โอ้ต้องจำมั่งแล้วแต่บ้านผมไก่มันเยอะไง
นี่ลูกนี่ก็เยอะเลย
ก็ผมไก่มันเยอะแต่ไก่มันเคี่ยเม็ดเนี่ย นี่ก็จนมันไม่ไก่ไม่ค่อยเคี่ยนะ
อืมดิกเลย
หลายลูกแป๊บเดียว แกมีขี้เค้กนะครับถ้าใส่ขี้เค้กเนี่ยเคล็ดลับเคล็ดลับที่ทำให้งามมาใส่ขี้เค้กขี้เค้กเนี่ย งามมากเลยโอ้โห นี่ไง นี่เก็บไปหลายลูกแล้วนะครับเก็บไปหลายลูกแล้ว แต่ก็ยังงดยังงามยังเยอะอยู่ โอ้โหนี่ตรงเลย สวย สวยมาก โอ้โห มีประมาณหนึ่งครอบครอบครัวหนึ่งก็มีประมาณ อ่าสาม หก สามหก เก้า สองสามสี่ ยี่สิบยี่สิบต้นครับยี่สิบยี่สิบหลุม ครอบครัวหนึ่งมียี่สิบหลุมก็กินได้ กินได้หลายวันอยู่นะครับ กินได้หลายวันอยู่ครับ นี่ถั่ว ใกล้ขึ้นแล้วครับท่านท่านผู้ชมถั่ว ถั่วเยอะเลยปลูกถั่วเยอะเลย นี่เดี๋ยวตอน ตอนที่เป็นลูก ออกฝักเราก็มาถ่ายกันอีกรอบ โอ้เยอะเยอะถึงนู่นเลยนะถั่วนะ
เออปลูกอย่าปลูกเลยตัว
โอ้เยอะเลยก็เยอะเลย นี่ซื้อซื้อเม็ดมาใช่ไหมซื้อเม็ดมา
เม็ดเป้ดูเม็ดเป้
ซื้อเม็ดมาเอาดิ ใส่ขี้เก๊กแล้วช่วยเลย
ที่เก๊กลุยเลย
ใช่ใส่ขี้เก๊กใส่ขี้เก๊กนู่นงามดีนะนี่จะใส่ปุ๋ยมั้งไงยังนี่ว่าเกลือใส่ปุ๋ยยัง
ได้เลยปุ๋ยได้เลย
ใส่ปุ๋ยนะ งามงามงาม แต่มันมีแมงนิดๆหน่อยๆนะมีแมลง
นี่อย่างปลูก ร้อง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 
สองร่องนะสวยเลยเท่า
ตัวนะ
ยาวเลยเยอะเลย
สามอ้อ อันนี้ที่อ้อเลย
แต่บวบนี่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 ยังประมาณยังนานไม่กว่ามันจะมันกว่ากว่า
โอ้อย่างนานกว่านี้
กว่ามันจะตายนะ กว่ามันจะตายได้กินอีกเยอะกว่า
อย่างนานก่อนพอได้กินกันแหละ
พอได้กินก่อนเนี่ยมีประมาณยี่สิบหลุมเลยครับอ่าไม่ต้องเยอะครอบครัวหนึ่ง ไม่ต้องซื้อแล้วนี่คือเป็นตลาดของเราเอง เป็นตลาดของเราครับ นี่เก็บไปเยอะแล้วครับเก็บไปหลายรอบแล้ว โอเคครับขอบคุณครับอ่า สมาชิกที่ติดตามมาทุกท่านติดตามและกด subscribe ด้วยนะครับ จะมีอ่าวิดีโอคลิปใหม่ๆเข้ามา ให้ท่านชมอีกนะครับ ขอบคุณครับ